ง หากแม้นสายแนนเป็นดวง พุ่มพวง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามดำ Channel ค่ะ
สวัสดีครับ สบายด
สบายีดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าก็กลับมาอีกครั้งนะคะ กับการ reaction ของมาดามดำและกับพี่เอสคาราบาวนะจ๊ะพี่น้องจ้าเมื่อนี้เฮาสิมา reaction ผลงานเพลง พระธาตุหลวงนะจ๊ะของพี่จินตหรา พูนลาภเอ่อ feat กับน้องสิลิพอน สีปะเสิดหรือน้องพรของเฮานะจ๊ะพี่น้องจ้ากับพี่จินค่ะพี่จินเอ่อพระธาตุหลวง I don't know what it mean darling
Okay, we'll find out.
<laughs> Okay I don't know how to explain
<laughs> Don't know. I'd rather listen to it and then find out myself.
but uh, uh Thai Thai and Lao featuring yeah Thai and Lao feat
Mix, yeah? Featuring.
yeah featuring okay <laughs> ไปฟังกันเลยจ้ะพี่น้องจ้า
Featuring, featuring.
featuring featuring <laughs>
Oh, that looks nice.
นี่คอพระธาตุหลวง I think that the name of
The place.
อืม
What? Giving merit. Good, good.
บ่แม่นบ่ได้
No?
marry
Oh.
that for good thing you know
That's what merit. I said merit, merit, not marriage.
อ๋อ <laughs> บ่ได้ยินพี่น้อง
จุดธูปไต้เทียน ดวงน้อยในงานธาตุหลวง
Same บ่
วันนี้นับว่าเป็นดวง บุญธาตุหลวงเป็นเทียนกับอาย สาวกระโปรงเหียน มาเวียนเทียนด้วยหัวใจ
โอ้ยสาวกระโปรงเหียนหลาฟังตลาดตัวน้อยๆ
น้องลานั่งขายปิ้งไก่ แถมใจให้อายกับน้ำ
ยามตกเย็นเย็น
นี่ สิริพร
Oh,
คืนนั้น
น่ารัก
พระจันทร์แจ่มฟ้า
I love her voice.
ทั่วท้องน้ำของนาคา
Oh, look how beautiful that looks.
ขึ้นมาลิ้นน้ำซื่นซ้ำใจน้องใจอาย
Oh,
อย่าได้ลืมคืนฟังลำ น้องลาจะขอจด จำ
I like her dress น่ารัก
yeah.
น้ำพำพำหากนิลัน
สวย
คำสัญญาบอกว่ารักหวานใจจอย สาวใจคลอย ในคืนวันที่จำนาน ต่อหน้าธาตุหลวง องค์ใหญ่นครเวียงจันทน์เธอสุขฉันสุขคือกัน รำพันว่ารักพระทู
จุดธูปใต้เทียน ดวงน้อยในงานธาตุหลวง
Oh,
หากแม้นสายแน่นเป็นดวง พุ่มพวงได้เป็นเนื้อคู่ จะย้อนคืนมา
โอ้ยจะแม่นตาสั่งคนอีหยังน่าฮักแท้
บูชาพระธาตุอุ้มสู่
น่ารักมาก
ที่น้องได้ครองเคียงคู่ เข้าสู่ประตูว
โอ้ยสวยเนาะ
Yeah.
ิวา
พุ่นน่ะ <laughs> ประกอบเน็กจักบาทตาฮักให้
ห์
<laughs> หมันเขี้ยวไว้
Oh, Mankia.
ไว้
Okay. Oh, wow.
คำสัญญา บอกว่าฮักหวานจอยจอย สาวใจคอยในคืนวันอายจำมัน
Oh, love, love, love.
ต่อหน้าธาตุหลวง องค์ใหญ่
นะ
นครเวียงจันทน์อายสุขน้องสุขคือกัน ลำพันว่าหาพาทุก
จุดธูปใต้เทียนดวงน้อยในงานธาตุหลวงหากแม้นใส่แน่นเป็นดวงพุ่มพวงได้เป็นเนื้อคู่ จะย้อนคืนมาบูชาพระธาตุอุ้มชู ที่น้องได้ครองเคียงคู่
แหบมหาเสน่ห์
เข้าสู่ ประตูวิวาห์
Have a guess how old is she?
How old is she? Well, how old she is? She is, how old is she? About fifty, fifty-five? Close, yeah?
จุดธูปใต้เทียน ดวงน้อยในงานธาตุหลวง หากแม้นสายแน่นเป็นดวง พุ่มพวงได้เป็นเนื้อคู่
จะย้อนคืนมาบูชา
<laughs>
อุ้ย I like her dress นะน่ารัก
พระธาตุอุ้มชู
Swai. Beautiful dress, isn't it?
ที่น้องได้ครองเคียงคู่
คุณน่ะ ผ้าซิ่นเนาะพี่น้องงาม
เข้าสู่ประตูวิวา
แอบเลี้ยงวิดเด็กมานอกอัดเสียง
ห์
โอเค
Cat nine Studio.
เมียวเมียว
Did I understand it? No.
บ่แม่น
<laughs> I'm just saying it before you're gonna you're gonna ask me anyway.
the the พระธาตุหลวง is like you know the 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 place in um เอ่อนครหลวงเวียงจันทน์เวียงจันทน์ is the the city of Laos ใช่ไหม เวียงจันทน์ใช่ไหม
Yeah, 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 yeah.
เออ เวียงจันทน์นั่นแหละก็คือ like them you know if Buddha, yeah, like that place, like like temple, big temple thing like that, yeah.
Hmm.
If you need something or you know like uh, we love each other ใช่ไหม we go pray, oh hey, you know like uh something like that.
Go and get married, yeah. Go and get married. Not marriage.
That why
I did say married. <laughs>
<laughs> that why about about that นั่นแหละ so they they two you know like go in there you know like to you know
Okay. Pray for like, you know,
เออ นั่นแหละพระธาตุหลวงนั่นแหละพี่น้อง เออ นั่นแหละจบ จบจ่อย <laughs> นั่นแหละ you know the เอ่อพี่จินตหรา the the Thai woman ใช่ไหมที่ sing that song เตาง่อยอืออือเตาง่อยอืออือ
yeah.
นั่นน่ะ
I like that song. <laughs> I'll be honest with you.
เออเตา ง่อยเตาเตาเตาง่อยอะไรพี่น้องจ้าเนาะเพิ่นกะเอ่อเสียงของพี่จินเนาะค่ะกะบ่บ่ตินะคะพี่น้องเพราะว่าเสียงเพิ่นม่วนอยู่แล้วหนูก็ฟังตั้งแต่หนูน้อยๆเนาะค่ะมาดำๆเองฟังตั้งแต่
Yeah.
ยังอายุน้อยๆอยู่เลยนะคะเนาะตอนนี้ก็เฒ่าแซงพี่จินไปแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าเสียงเราก็ยังเป็นมาแหบเอ่อมาแหบแหบมหาเสน่ห์คือเก่านะคะเนาะพี่น้อง และแห่งใดมา feat กับน้องแอมน้องสิริพรเออน้องสิริพรศรีประเสริฐอู้ยสุดยอดลงโตค่ะพี่น้องจ๋า Thai Laos นะคะ
Mm, สุดยอดสุดยอด
Thai Laos คือพี่น้องกันนะคะ พี่น้องจ๋าพี่น้องกันฮักกันตลอดไปพี่น้องจ๋าฮักแพงกันเด้อพี่น้องเด้อ How do you think about this song?
I loved it. I love that sort of thing anyway. The music, yeah, the music.
Thai and Lao mix you know we just
Siriporn's voice is just, oh, I love it.
Thai and Lao, I think the same land, but just the แม่โขงแม่โขง river
Yeah.
<laughs> close up like this, that why you know เออสิริพรกับเสียงม่วนเนาะค่ะพี่พี่จินตหรากับเสียงม่วนฝากติดตามเอ่อช่องพี่จินตหรา พูนลาภนำเด้อค่ะผลงานเพลงของพี่จินตหรา พูนลาภแล้วก็น้องสิริพรศรีประเสริฐเนาะจ๊ะพี่น้องจ้าแล้วก็ฝากติดตามผลงานเพลงของเฮาสองคนโอผลงานเพลงและทุยผลงาน reaction ของเฮาสองคนนำจ้ะพี่น้องจ้าถ้ามักหรือบ่มักคลิปนี้จังได๋ก็ตามสายมาดามดำกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้ช่องมาดามดำ Channel นำเด้อค่ะพี่น้องไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆจ้า
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งให้ช่องมาดามดำ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับสบายดี
สวัสดีค่ะสบายด
ี
กิ้วกิ้ว